สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า นี่ยายว่าสิเลาะมาเบิ่งแมงจีนูนข้างไฮ่เด้อจ้า สิมีหรือบ่มีจ้า พิกัดกะป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า เห็นแต่ครีเอเตอร์ดังๆ เพิ่นนั่นขุดเนาะจ้า ยายสิมาลองเบิ่งเนาะจ้า ผู้เดียวคือเก่าเลยจ้า มีบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่งจ้ะ เป็นจีนูนโมนเนาะจ้ะ บ่มีเป็นตุ่มเป็นหมู่คือเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง มีตัวเดียว มีแต่นี่ ทำก็สิยากแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ผู้เดียวจ้ะ โอ้ละโต มีซ้ำจ้ะพี่น้อง คุยนี่ออกเลย คุยหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ สิมีอีกบ่น้า ขุดไปว่าหันบ่มีเด้อจ้ะ คุยนี่มีบ่น้าพี่น้อง จาวสองหูเลยจ้ะพี่น้อง บ่มีอีก เพิ่นออกบ่จ้ะ มีแต่อันครีเอเตอร์ยังไงเพิ่นไปขุด ได้เอา ได้เอาเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมาขุดบ่หมาน จ้ะพี่น้อง ยายขุดมีตัวเดียว เป็นจีนูนข้างซับหัวสุกหัวขวม บ่มีเป็นหลายโตคือเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ยายขุดบ่หมานบ่ เห็นบ่จ้ะนี่ บ่มีขุมละร้อยอะไรเงี้ย ขุมละโตยายขุด เดี๋ยวยายสิซอเบิ่งอีกก่อน นี่จ้ะ มีฮูละโตอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เขาว่าเว้าโพดเนาะจ้ะ เพิ่นบ่เป็นขวย เพิ่นเป็นวันจ้ะพี่น้อง หาตามป่าเห็ดละจ้ะนี่ เบิ่งหาข้างไฮ่จ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ ยายสิขุดให้เบิ่ง ยายขุดให้เบิ่งยามใดบ่มียามนั้น นี่เป็นขุยเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่มันสิแม่นบ่ ยายสิขุดให้เบิ่ง เห็นบ่ล่ะจ้ะ ยายขุดให้พี่น้องเบิ่ง ขุยใดก็บ่มีเลยจ้ะ ก็ยายขุดแบบเอาให้เบิ่งตอนขุดแล้วนะจึงมีจ้ะพี่น้อง ขุดให้พี่น้องเบิ่งสามขุยเว้นพอโตจ้ะ แล้วถลุนขุยใหม่จ้ะ นี่บ่จ้ะ โตหนึ่งจ้ะพี่น้อง ขยายขุดให้เบิ่งก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เป็นจีนูนมูลจ้ะ ไข่จ้ะ ยายสิเซาะเบิ่งอีกเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่งจ้ะ เห็นบ่เนี่ย สูงสุดสองตัว นี่จ้ะนี่ เบิดเลยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย เพิ่นบ่เป็นขุยใด เป็นพอแต่วันหน่อยๆเดียว เดี๋ยวถ้าลุ้นกับยายเบิ่งว่าสิได้พอป่นบ่เนาะจ้ะ เป็นแมงจีนูนมูลจ้ะ มาคุยก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง คุยนี่เด้ ได้สองโต โอ้ สับมุ่นนะพี่น้อง โอ้ สามโตกับโตสับ ฮูก็หายากจ้ะพี่น้อง เสียอีกแล้วจ้ะ ฮูเพิ่น ขุดพี่น้องเบิ่งยามใดบ่เห็นโตจักขุยจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะนี่ ถ้ายายบ่ถ่ายให้เบิ่งตอนขุดก็บ่มี ก็บ่ถ่ายเพิ่นมีเนาะจ้ะ ก็ถ่ายขุยใดบ่มีพอขุยขายหน้าขนาดจ้ะพี่น้อง ฮูละโตดีเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเว้าตั๋ว ยายกำลังได้ส่ำนี่จ้ะ นี่เห็นบ่นี่ สิได้ป่นบ่น้อจ้ะ บ่เป็นฮูเลยจ้ะพี่น้อง เป็นมันนี่นิดเดียวหนึ่งนี่จ้ะ มีอันละโตจ้ะ มาจ้ะนี่ นะ ส่ำนี่บ่เลิกเด้จ้ะพี่น้อง เป็นวันนี่สิจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ บ่เป็นขุยเป็นหยังเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายสิขุดเบิ่งจ้ะ สิมีบ่มี คันมียายสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ยายสิขุดให้เบิ่งอีกจักฮูเด้อจ้ะ ขุดยามใดอันบ่ได้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ ลองขุดเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง ขุดยามใดบ่มีโตเลยจ้ะ มีบ่บาดนี่ คันบ่มีสิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกแล้วตอนขุด นี่ล่ะบ่มีคือสิบ่มีอีกแล้วจ้ะพี่น้องเนี่ย นี่จ้ะนี่ ขุดยามใดบ่มีพอ บ่มีพอขุยเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีคือเก่าจ้ะ เดี๋ยวยายสิบ่ได้ถ่ายเบิดตอนขุดได้บาดนี้ ขุดขุยได้ก็บ่มีจ้ะพี่น้อง ประมาณคือครีเอเตอร์ดังๆ เพิ่นเนาะจ้ะ ค่ะ แนะนำอย่าสิเบิ่งฮูเด้อจ้ะ เบิ่งมันเพิ่นเป็นบ้านบ่ค่อยเป็นขุยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ มีตัวเดียว นี่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ เบิ่งตอนขุดเด้อจ้ะ ขุดไปก็สิบ่ถ่ายบ่ บางขุยก็บ่มีจ้ะ หลายแต่ขุยบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องนะ มีตัวเดียวจ้ะ เห็นบ่ล่ะนี่ นะ เห็นบ่จ้ะนี่ ยายสิเซาะให้ โอ้ สอง สองจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่ง เพิ่นอยู่นำกันแมงจีนูน แมงจีนูนอันคังเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ เอฟซีดังๆ เพิ่นได้ ขุยละ 10 ละ 20 ขุยละ 100 ยายได้ขุยละโตเนาะจ้ะ เห็นบ่ล่ะนี่ เบิดแล้วจ้ะนี่ จ้ะนะ มีอยู่จ้ะ เพิ่นบ่เป็นฮู เพิ่นบ่เป็นขุย เพิ่นเป็นบ้านนิดเดียว เป็นแมงจีนูนมูน บ่แม่นจีนูนคังจ้ะ ตัวยายขุดไปสองขุยก็บ่ได้ขุยละโตแมงจีนูนคังจ้ะ มันบ่จ้ะนี่ บ่จ้ะนะ พอแล้วจ้ะตัวหนึ่ง ยายบ่แนะนำมาหาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยมีจ้ะ เพราะว่าอันเอฟซีเพิ่นถามยายว่าไปขุดแมงจีนูนให้เบิ่งแหน่ยาย ยายเลยหยอดยางแล้วก็ออกมาเลาะขุดเบิ่งจ้ะ บ่ค่อยมีขุยจ้ะพี่น้อง หรือว่าสิมีโซนอื่นเด้อจ้ะ แต่ว่าโซนบ้านน้องเมฆบ่มีจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้พอ 20 โตอยู่จ้ะ เดี๋ยวถ้าไปสรุปผลงานอยู่เฮือนละจ้ะ ว่าสิหมานบ่หมานจ้ะ ยายสิค่อยขุดก็บ่ค่อยได้ขุดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ขุดไปมันก็บ่มีจ้ะพี่น้อง ยายขุดขุยได้จังสิเอาให้เบิ่งเด้อจ้ะ เด้อจ้า มาฮอดบ้านแล้วจ้า ยายสินับไปเบิ่งได้จักโตเนาะจ้า โต สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโต แปด เก้า 10 11 12 โอ้ 13 14 15 16 17 18 19 20 ยายบ่แนะนำมาหาเด้อจ้าพี่น้อง แมงจีนูน ยายไปเลาะเบิ่งให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งแล้วล่ะจ้า เอฟซีทักมาถามยายว่าไปขุดแมงจีนูนให้เบิ่งแหน่ยาย ยายบ่หมานจ้า ยายไปหาได้ 20 โตจ้าพี่น้อง เบิ่งแน่นี่จ้านี่ เป็นจีนูนหม่นเนาะจ้า บ่ได้ป่นเลยจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามเด้อจ้า นี่ละจ้า อย่ามาหาเด้อจ้าพี่น้อง บ่หมานจ้า บ่มีจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าขุยละ 100 200 ก็บ่มีเด้อจ้า ยายไปเลาะเบิ่งเบิดแล้วจ้า บ่ค่อยมีขุยจ้า อันขุดไปสองสามขุยจั่งเห็นโตหนึ่งจ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเนาะจ้า สวัสดีจ้า